สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน มาเที่ยวที่ตลาดพรานนกกันครับท่าน โอ้โหครับ จากนี่ครับคือสวนด้านนอกครับก็ยังมีกองขายเยอะขนาดนี้เข้าไปดูข้างในนะครับว่าจะมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดหรือเปล่านะครับท่านเดินไปเลยครับกำลังจะเดินไปแล้วนะครับ ไปดูเลยครับว่าจะมีของซื้อของขายเยอะขนาดไหนตลาดพรานนกนี้เป็นตลาดที่เก่าแก่มานานครับท่าน ผู้คนรู้กันไปหมดครับ โดยเฉพาะคนพื้นที่นี้ครับ แต่สำหรับผมแล้วเพิ่งมาครั้งแรกครับเนี่ยที่ตลาดพรานนกนี้ไม่เคยมาเลยครับแล้วก็ อีกอย่างผมก็ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าตรงนี้ มันอยู่ตรงไหนครับผมเข้าไปหาใน Google ครับก็เลยแจ้งอีพอดีเลยครับ ก็เลยลองมาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างครับท่านตอนนี้อยู่ด้านนอกแล้วครับที่ถนนใหญ่เลยครับ คือถนนอิสรภาพครับเนี่ย ผ่านมาเส้นนี้ก็จะเห็นพอดีครับตลาดพรานนกครับอยู่ด้านหน้าผมนี่เองครับท่าน ดูที่ว่าเราจะเข้าไปดูว่าจะมีอะไรเยอะแยะ เหมือนกับตลาดทั่วๆไปหรือเปล่าครับท่านแต่ผมรับรองได้เลยว่า เท่าที่ผม เสิร์ชหาใน Google มีครับของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับท่าน เข้าไปดูนะครับ เข้ามาดูแล้วเข้ามาข้างในแล้วนะครับนี่ดูนะครับมีทุกอย่างครับของสดก็มีครับทั้งนี้เวลานี้ก็ประมาณสัก5 โมงกว่าๆจะ6 โมงเย็นอยู่แล้วครับท่าน ก็เปิดตั้งแต่ตี 5ถึง6 โมงเย็นเนี่ยครับคือเปิดทั้งวันครับท่านพูดง่ายๆเปิดทั้งวันเลยนะครับสำหรับตลาดนี้ครับไม่มีปิดครับ ดูสิครับของซื้อของขายเต็มไปหมดเลยครับ สองข้างทางเลยครับ แล้วผมจะเดินเข้าไปข้างในดูครับตอนนี้ ยังอยู่ด้านนอก ในตลาดนั่นแหละครับอยู่ฝั่งหนึ่งครับท่าน ยังไม่เข้าไปฝั่งข้างในเลยนะครับ เราเดินไปดูครับว่าจะเป็น
เราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกาย
มุมไหนมั่งครับ
ก็ลองแวะมากินดูก่อนนะ
เดินไปเรื่อยๆครับ
นะครับ ไปดีครับ
เข้ามาดูนะครับดูสิครับโอ้โห แผนกผลไม้ฝั่งนี้เพียบเลยครับท่านทั้งกล้วย หอมผลไม้ทุกอย่างมีหมดเลยครับท่าน สวยๆทั้งนั้นเลยครับส้มก็มีครับไปไหว้เจ้ากล้วยเยอะแยะไปหมดเลยครับท่าน นี่ครับ เต็มไปหมดเลยครับแต่ละอย่างครับท่าน ฝั่งนี้สุดแล้วนะครับท่านผมจะ พลิกกลับเข้าไปด้านในนะครับท่านว่ามี อะไรมั่ง จะเดินอ้อมเข้าไปแล้วนะครับด้านในนะครับ นี่ฝั่งหนึ่งนะครับอยู่ที่ซอยเดียวกันนั่นแหละครับ จะเดินเข้าไปดูว่ามีอะไรมั่งครับขนมนมเนยมีไปหมดเลยครับท่าน นี่ครับ เข้ามาด้านในอีกซอยหนึ่งนะครับนี่ซอยแรกที่เข้ามาแล้วครับ นี่ครับตลาดพรานนกที่เป็นตลาดเก่าแก่ที่มาไม่รู้กี่สิบปีแล้วครับท่าน นานมากเลยนะครับตลาดพรานนกเนี่ย บอกตรงเลยผมไม่เคยมาเลยครับครั้งแรกในชีวิตเนี่ยที่มานี่ตลาดนี้ครับทั้งที่ผมเป็นคนไทยนั่นแหละ แต่ไม่ได้เที่ยวไม่อะไรครับตอนทำงานก็ทำงานอยู่เฉยๆแต่พอดีเสิร์ชไปหาเจออยู่ที่ Google ครับ ก็เลยอยากมาลองดูว่า มีอะไรของซื้อของขายเยอะแยะขนาดไหนครับ ก็ใช้ได้ครับเยอะเต็มไปหมดเลยมีทุกอย่างของสด ของสดผักทุกอย่างมีหมดครับ เป็ดไก่หมูเหมืออย่างนี้มีครับทุกอย่างนะครับท่าน แล้วคนก็เยอะด้วยนะครับเนี่ยโอ้โห ในตลาดนี้นะครับ นี่ครับไก่ครับ บางร้านก็จะเริ่มเก็บแล้วนะครับเนี่ยบางร้านก็ ยังไม่ใกล้ว่าจะเริ่มเก็บเลยนะครับ มันก็เป็นปกติธรรมดานั่นแหละครับ ที่ตลาดมันตลาดใหญ่พอสมควรครับ ไม่ใช่เล็กๆอะไรนะครับนี่ และคนก็พลุ่งพล่านเยอะมากด้วยตอนนี้มันตอนเย็นแล้ว เท่านั้นเองครับแต่ถ้าเป็นตอนเช้านี่จะเป็นยังไงเขา แน่นอนครับถามแม่ค้าแล้วเขาบอกว่าตอนเช้าคนจะเยอะกว่านี้ นี่มันคือตอนเย็นครับ เวลาเลิกงานเขาก็จะ มาซื้อของซื้อกับข้าวไปทำกินกันที่บ้านนั่นแหละครับท่าน ดูสิครับ โอ้โหเป็นตลาดที่ใหญ่เอาการทีเดียวครับ เดี๋ยวผมจะ ดีนะครับหมูก็ยังมีอยู่นะครับเนี่ย ปลาก็ยังมีครับ รู้สึกว่านี่มัน จะถ้า6 โมงเขาคงจะปิดร้านกันหมดแล้วครับท่านแต่ตอนนี้ยังไม่ถึง6 โมงครับเขาก็เลยยังไม่ได้เก็บตังค์ครับท่าน ตอนนี้ก็ยัง มีเวลาที่จะมาจับจ่ายซื้อของได้สอยอยู่นะครับ ดูสิครับกุ้งสวยๆทั้งนั้นครับ เรามาดูฝั่งนี้ดีกว่าครับนี่เดินเข้าไปฝั่งนี้นะครับ จะมีอะไรไหม นี่ครับอีกซอยหนึ่งครับ เดินเข้าไปฝั่งนี้แล้วก็ทะลุออกไปด้านนอกเลยนะครับ บางที่ก็โล่งอยู่นะครับท่าน ไม่มีแม่ค้าครับ แต่บางที่นี่เทียบคนก็ยืนตึมกันอยู่นะครับท่านดูสิครับ อย่างด้านหน้าเนี่ยนะครับ หมูนี่จะขายเป็นแบบนี้แหละครับ เห็นไหม แบบนี้เลยครับ แล้วก็ของก็มีแบบนี้ครับ บางร้านคนก็ยังไม่เข้าครับแต่บางร้านนี่คนยืนมุงกันอยู่นะครับท่าน ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้โหผักเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับท่านดูนี่ครับด้านล่างก็ยังมีเลย นี่ครับ เป็นตลาดที่สมบูรณ์แบบทีเดียวครับท่าน น่ามาเยี่ยมชมทีเดียวเลยครับ ใครอยู่ที่บ้านเฉยๆไม่เหนื่อยๆเบื่อๆเหนื่อยๆแล้วก็มาเยี่ยมชมได้เลยนะครับท่าน ก็จะเป็นยังไงบ้างครับดูครับ ตั้งแต่ฝั่งนู้นมาครับ ไล่มาค่อยๆมาทางนี้ครับ
สดชื่นนะครับสดชื่น ก็ลองแวะมาชิมดู ลองชิม
แล้วก็จะออกไปฝั่งนู้นครับแล้วผมก็โค้งไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ทะลุออกไปทางนู้นเลยนะครับท่าน
เฉาก๊วยชากังราว สังเกตง่ายๆครับเฉาก๊วยชากังราวจะมี
มาดูฝั่งนี้แล้วครับว่าเป็นไงมั่งดูครับนี่ฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งหนึ่ง บางเจ้าก็เก็บร้านไปแล้วบางเจ้าก็ ยังไม่เก็บนะครับสำหรับฝั่งนี้ก็จะทะลุออกไปพอดีเลยครับ เดินไปดูเรื่อยๆครับนี่ครับ ไก่ต้มพร้อมขายครับเนี่ยนี่ครับ เหมือนกับที่เยาวราชเขาขายทำหาให้ขายกันเลยครับหัวหมูก็มีนะครับเนี่ยโอ้โหมีทุกอย่างเลยจริงๆครับ แบบนี้ น่ามาเยี่ยมชมจริงๆเลยนะครับท่าน เดี๋ยวเดินเข้าไปอีกนิดไหม ไปดูครับ มีครับ อยู่ด้านหน้านี้ก็มีเพียบครับบางร้านก็เริ่มเก็บทยอยเก็บแล้วครับท่านแต่บางร้านก็ยังไม่ได้เก็บนะครับท่าน บางร้านก็เริ่มทยอยเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับ แต่บางร้านก็ยังไม่ได้เก็บ ส่วนมากแล้วจะไม่ได้เก็บมากกว่าครับ ครับ นี่ครับ ผมจะเดินทะลุออกไปซอยนี้แล้วนะครับเนี่ย เดินทะลุออกไปซอยนี้แล้วนะครับ นี่ครับ เดินออกไปแล้วครับ เอาละครับ คราวนี้จะเดินออกไปแล้วนะครับเนี่ยดูจากร้านนี้ก่อนนะครับนี่ครับค่อยเดินออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ทะลุออกไปด้านนอกแล้วครับถนน อิสรภาพแล้วครับ นี่ครับโอ้โห มีปอกผลไม้เพียบเลยครับ มีแทบจะทุกอย่างเลยครับดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนน้องๆกันครับ อยาก ซื้อของที่อยู่ใกล้ๆครับ ลองมาเดินเที่ยวด้วยกันนะครับว่าแถวนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ ที่สวนอิสรภาพแล้วก็ ตลาดพรานนกเคยที่ นี่ครับด้านนอกจะเป็นแบบนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ ทะลุออกมาด้านนอกแล้วนะครับเนี่ย เดินไปด้านนี้ก่อนนิดหนึ่งครับท่าน นี่ครับด้านนี้ก็มีครับอยู่ด้านนอกนี่มีของ กับข้าว นี่ครับขาย ของเต็มไปหมดเลยครับท่านทุกเจ้า ผมคิดว่าคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านอยู่ดีมีความสุขทุกคนเลยนะครับ